ดูการแข่งขันวิ่งมินิมาราธอนที่จังหวัดพัทลุงค่ะ จังหวัดพัทลุงจัดการแข่งขันวิ่งไพรวัลย์มินิมาราธอนครั้งที่ 1 ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหราค่ะ นายกู้เกียรติ องค์พันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพิธีได้เป็นพิธีเปิดโครงการการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวตำบลคลองเฉลิม จัดการแข่งขันวิ่งไพรวัลย์มินิมาราธอนครั้งที่ 1 เพื่อส่งเสริมการพัฒนาฟื้นฟูหมู่บ้านเพื่อการท่องเที่ยวที่มีอัตลักษณ์ วิถีชุมชน วัฒนธรรม ภูมิปัญญาชุมชน รณรงค์ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ประชาชนหันมาออกกำลังกายเพื่อห่างไกลยาเสพติด และสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและกีฬา ให้เกิดเป็นรูปธรรมและยั่งยืน และเพิ่มรายได้ของประชาชนในหมู่บ้าน จากการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยว การจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค และสินค้าโอท็อปค่ะ
สำหรับพื้นที่ของตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหรานะคะ เป็นธรรมชาติที่มีความสมบูรณ์ ห้อมล้อมไปด้วยภูเขาที่สลับซับซ้อนนะคะ มีน้ำตกที่สวยงาม นักวิ่งที่มาร่วมกิจกรรมต่างก็ได้สัมผัสกับอากาศที่บริสุทธิ์ และได้ไปรับจิตไมตรีจากชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ ซึ่งก็เป็นเสน่ห์ของชุมชนที่นี่ค่ะ